ครับ สวัสดีพี่น้องผมนะครับ มื้อนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสวรรค์กรงสวยคือเก่านะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไประยะหนึ่งนะครับ กะค่อนข้างว่างานมันจะล้นมือนะครับ เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องได้รับชมนะครับ กะ FC กะหลายๆ ท่านกะเพิ่นกะว่าคือบ่เฮ็ดคลิปเบิ่งแหน่ กะเลยมื้อนี้มีของส่ำนี้นะครับ กะสิส่งส่ำนี้นะครับ กะเลยสิเฮ็ดคลิปสู่ FC นะครับ เบิ่งนะครับ เริ่มแรกเป็นงานกล่องเลยดีกว่านะครับ เป็นงานกล่องตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เป็นตัวจัมโบ้นะครับ ตัวที่ว่าผมออกแบบมาใหม่นะครับผม ด้านบนนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ งานตัวนี้ยังบ่ได้เก็บสีนะครับ ผมสิเก็บสีอีกรอบหนึ่งนะครับ ของเขาเจ้านะครับ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ด้านในนะครับ ให้ชมนะครับ กว้างนะครับ ตัวนี้ผมสิบ่ใส่ลายนะครับ เพิ่นสั่งบ่ใส่ลายนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็สิเฮ็ดไปประมาณนี้นะครับ เป็นหวายขาวนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 1,850 บาทนะครับ รวมส่งนะครับผม 1,850 บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าปกติเลยนะครับ แล้วก็มีทางด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นตัวทั่วไปนะครับ 1,500 บาทนะครับ ก็ยังเป็นทรงใหม่ เพิ่นให้ยกฝานูนนะครับ ตรงนี้เพิ่นให้เฮ็ดฝานูนนะครับ ก็ของพี่วัลลภ คลองแสวงนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ จอด้านหลังนะครับ ท่านใดที่อยากได้แบบใดก็ท่านก็ทักมานะครับผม หรืออยากได้ลูกนกก็ทักมานะครับ ลูกเจ้าพูนทรัพย์ก็ยังพอมีแบ่งนะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับ ยอดจองเจือกหลาย แต่ว่าก็เฮ็ดหลายคือเก่านะครับ สำหรับลูกเจ้าพูนทรัพย์มีผลงานแล้วมากมายนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นใบนี้เป็นใบปกตินะครับ ใบทั่วไปนะครับผม 1,500 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สิเดินทางมื้อนี้ครับ เพิ่นโอนมาแล้วนะครับ กะลูกค้าเก่านะครับ เพิ่นว่าซื้อไปให้ลูกชายเพิ่นนะครับ เพราะลูกชายบ่ได้เล่นโทรศัพท์ปานใดนะครับ ซื้อไปพอได้ให้เพิ่นออกหมายออกหยังนะครับ กินข้าวป่านำพ่อนำแม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับ ก็น่าสนับสนุนนะครับ ตรงนี้ผมลดให้เพิ่นเป็นราคาพิเศษไปนะครับ เห็นแก่บักหล้าน้อยๆ นะครับ มันมักเล่นนะครับ ก็ส่ำนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มีงานนะครับ เป็นงานโตนี่นะครับ ก็สีบ่ทันแห้งนะครับ เป็นงานชานนะครับ 23 นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นซานซิ่ง เอาง่ายๆว่าเป็นซานซิ่งนะครับ ค้อนสั้นๆเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้แล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างผมจะล็อกแบบนี้ให้นะครับ ทุกอันนะครับ เส้นหวายต้องทะลุเข้ามาแล้วก็ประกอบด้วยตัวนี้นะครับ บีบรัดไว้นะครับ เพื่อที่จะบ่ให้หวายตัวสายนี้เด้งออกนะครับผม เฮ็ดให้ดีนะครับ ก็สิใส่อุปกรณ์ให้เบิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 1,200 บาทนะครับ รวมส่งแถมอุปกรณ์ให้พร้อม เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้ ราคาเฮาลดลงมาเนื่องจากหวายที่ผมได้มาน่ะ มันเป็นหวายเกรด A นะครับ แต่ว่าผมได้มาในราคาที่บ่แพงนะครับ พี่สาวลาวให้มาในราคาบ่แพงนะครับ เพราะว่าผมเอาเรทหลายนะครับ ผมซื้อหลายนะครับ กะเฮาก็ลดราคาลงไปเช่นกันนะครับ บ่ได้ว่าได้ถูกแล้วมาเอาพี่เอาน้องหลายคือเก่านะครับ กะลดลงมาเป็นร้อยนะครับ กะอันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะครับ กะอีกด้านนี้นะครับ ผมเห็น ผมมีไม้เศษๆอยู่นะครับ ผมก็เลยเฮ็ดขึ้นมาไว้จะใช้งานนะครับ ตรงนี้เป็นค้อนขนุนนะครับ พื้นไม้สัก ผมมีไม้เศษๆนะครับ ผมก็เลยเฮ็ดขึ้นมาว่าถ้าใส่ลูกนกนะครับผม ฐานลึกนะครับ ตัวนี้เป็นฐานลึก ฐานลึกนะครับ ฐานสูงนะครับ นี่นะครับ ขนาดหน้านี่ 23 นิ้วนะครับผม ตรงนี้ก็แบ่งคือกันนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ ท่านเป็น FC ผม ผมแบ่งให้เลยนะครับ ผู้ใดมาเข้ามาใหม่ก็ซ่างให้เลยนะครับ ตัวนี้ผมสิขายอยู่ ปกติผมสิเปิดอยู่ 1,700 บาทนะครับ ตรงนี้ผมเปิด 1,500 บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางให้พร้อมเลยนะครับ ตัวนี้บ่ได้บวกเอาเลยนะครับ 1,500 เก็บเงินปลายทางนะครับ ขอเป็นเก็บเงินปลายทางให้เลยนะครับ ใบเดียวนะครับ ให้ใบเดียวนะครับ ใบนี้ใบเดียวนะครับ ค้อนขนุนนะครับผม ค้อนขนุน ค้อนไม้ขนุน มีอันเดียวนะครับ เพราะว่าผมมีไม้ขนุนส่ำนี้นะครับ นี่นะครับ เดินสายให้ห้าเส้น เส้นใหญ่นะครับ ตะขอเป็นตัวใหญ่นะครับ ตะขอตัวใหญ่นะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ซานผม ผมสิเน้นน้ำหนักเบานะครับ ถือง่ายนะครับ ถือง่ายบายง่าย เพื่อที่มันอยู่สูงๆ บางเทื่อเฮาก็เอื้อมบ่ถึงจั่งซี้ เนี่ย มันก็ คันมันบ่หนัก แล้วเฮาก็ถือได้ง่ายมั่นคงนะครับ บ่หลุดมือนะครับ นี่นะครับ ออกแบบมาให้สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้คุ้มค่าแท้แน่นอนนะครับผม 1,500 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางให้เลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็สิเป็น 1,300 บาท อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็เหลืออีกอยู่ประมาณเจ็ดแปดใบนะครับ ที่ว่าผมเฮ็ดบ่ทันลูกค้านะครับ ก็ฝากไว้นำครับ หวายก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วก็ไม้ก็ทยอยเข้ามา ก็สิเฮ็ดให้ลูกค้าได้ให้ทันนะครับ ให้ทันใช้งานนะครับ อีกจักหน่อยนะครับ ฝากไว้นำครับ อีกอย่างน้อยจะเป็นหน้าฤดูการเก็บเกี่ยวนกจะเริ่มคึกนะครับ ท่านใดที่ต้องการอุปกรณ์พวกนี้ให้รีบสั่งมานะครับ ผมสิแจ้งไว้ก่อนนะครับ ผมสิเตือนไว้ก่อน เพราะว่าหลังจากนี้ไปล่ะ ผมว่างานผมอ่ะจะหลายแน่นอนนะครับ จะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ผมก็พยายามเฮ็ดสต็อกไว้นะครับ แต่ว่าก็บ่ทันนะครับ ท่านอยากได้หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ ท่านก็ต้องรีบสั่งไว้นะครับ แล้วก็นัดผมไว้นะครับ มัดจำผมมาไว้นะครับ จัก 200-300 นะครับ บ่ได้เสียหายนะครับ อยากได้แบบใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ 1,850 บาทนะครับ หรือว่าแบบเป็นไม้เต็มนะครับ และหลายๆ รุ่นนะครับ ท่านเข้าไปเบิ่งรีวิวนำผมได้เลยนะครับ หรือว่าสิทักไลน์มาก็ได้นะครับ เบอร์โทรผมสิทิ้งไว้นะครับ ให้นะครับ หน้าคลิป แล้วก็ท้ายคลิปนะครับ ทิ้งไว้ให้ท่านนะครับ ท่านก็โทรมาสั่งจองไว้ก็ได้นะครับ เป็นมัดจำไว้เลยก็ได้ครับ ท่านย้านท่านบ่ได้ ท่านต้องมัดจำไว้ครับ คันมัดจำไว้ก็คือได้แน่นอนนะครับ สำหรับงานของผมนะครับ ลูกนกก็เช่นกันนะครับ ก็ต้องมัดจำไว้คือกันนะครับ มัดจำไว้ผมจักหน่อยนะครับ บ่ต้องมัดจำหลายนะครับ ซั่วว่าลูกนกมันใหญ่ผมสิใช้เบิดก่อนนะครับ <laughs> ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ กดซับสไครบ์ให้นำนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ขอให้ท่านร่ำๆ รวยๆ ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ